Zone 4 Galaxy Horizon Neptune Wave ครั้งแรกกับการแข่งขัน PVP ในรูปแบบ Battle พร้อมชิงเงินรางวัลและ Rare Item มูลค่ากว่า 300,000 บาท เปิดรับสมัครแข่งขันแล้ว ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 22 มิถุนายน 2568 เอาแหละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม NongNewz กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เพื่อนๆครับ วันนี้นิวมีกิจกรรมดีๆนะครับเขาเรียกว่ากิจกรรมได้ไหมเป็นรายการแข่งขันนะครับที่ทีมงาน Zone4 Extreme นะครับได้จัดขึ้นมานะครับในรอบนี้นะครับ ก็มีชื่อว่ารายการ Neptune Wave นะครับ ก็มี เขาเรียกว่ายังไงนะเงินรางวัลนะครับ แล้วก็ไอเทมนะครับมูลค่ารวมกว่า 300,000 บาทเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูหน่อยดีกว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ อยากจะเข้าไปสมัครแข่งขันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้ได้เลยนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลย แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาอธิบายกฎกติกา และก็การสมัครให้เพื่อนๆเข้าฟังกันก่อนเนาะ โอเคแหละ ก็อย่างที่ผมแจ้งเพื่อนๆไปเบื้องต้นนะครับ ว่าการแข่งขันนะครับจะเริ่มตั้งแต่วัน ขอโทษทีครับ ก็การรับสมัครนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 22 มิถุนายน 2568 นะครับผมแล้วก็จะมีการแข่งขันประมาณนี้นะครับผม รายละเอียดการแข่งขันนะก็ตามนี้เลย แล้วก็ขั้นตอนการรับสมัครนะครับผมก็คือตัวละครที่เพื่อนๆที่จะใช้สมัครได้นะครับ จะต้องมีเลเวล 50 ขึ้นไปนะครับ โดย 1 ทีมนะครับจะต้องประกอบไปด้วยสมาชิกดังต่อไปนี้นะครับ กัปตันทีมนะครับจำนวน 1 คน นักกีฬาทั้งหมด 3 คน แล้วก็ตัวสำรอง 2 คนนะครับ อันนี้ไม่บังคับนะ แต่ว่า นิวแนะนำว่าให้ควรมีก็ดีนะ เพราะว่าเผื่อแบบเกิดเหตุอุบัติเหตุนะครับ ก็อันนี้ทั้งนี้นะครับ อันนี้นิวขอย้ำหน่อยนะว่ากัปตันทีมนะครับจะต้องเข้า Facebook Group หรือ Discord ของทางทีมงานการแข่งขันนะครับ เพื่อจะต้องมาเขาเรียกว่ายังไงนะ อัปเดตข่าวสารนะครับ แล้วก็รายงานผลการแข่งขันให้กับทีมงานได้รับทราบนะครับผมอ๋อแล้วก็ ย้ำอีกทีหนึ่งหมายเหตุไว้หน่อยว่า สามารถใช้สายอาชีพซ้ำกันได้นะ แล้วก็ นอกจากนี้นะยังสามารถใช้พวกชุด e-special หรือ boss ได้นะ แต่ว่า จะใส่ e-special หรือ boss ที่ซ้ำกันไม่ได้นะครับผม เอาแหละ เรามาดูในรูปแบบการแข่งขันกันว่า เพราะว่าหนึ่งเลย เรายังไม่เคยมีการแข่งขันในรูปแบบ Battle Tower Battle เลยเนาะ ก็คือเหมือนอารมณ์แบบจะเป็น เหมือนการตีเสาครับเพื่อนๆ เหมือน War Gang เลย ให้เรานึกภาพอย่างนั้นนะครับ ก็คือไม่จำเป็นว่าต้องคิวให้ได้เยอะขอแค่ตีเสาให้แตกแค่นั้นพอนะครับผม จะอยู่ในรูปแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ Single อะไรนะ Eliminate Best of 3 เนาะก็คือชนะ 2 ใน 3 เกมนะครับผม ประมาณนี้เนาะถ้าเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในรอบชิงชนะเลิศจะเป็น Best of 5 นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นรายละเอียดในการใช้ตัวละครนะว่าต้องเลือกเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วก็สำคัญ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 อันนี้ย้ำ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 เลยนะคำเตือนเลยนะดูขึ้นคำเตือนเลยนะ คำเตือนนะครับเซต หรือ E พิเศษที่ห้าม หรือไม่อนุญาตให้ใช้ในการแข่งขันนะครับจะประกอบไปด้วย 3 เซตแล้วก็ 2 บอสดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ War Magic นะครับแล้วก็ Magic ธรรมดาดาบยกนะครับ Weapon Master นะครับแล้วก็บอส โจ๊กเกอร์นะครับบอสคลาวแล้วก็ ชินฉาวหรือว่าบอสจีนนะครับผมมันชื่อมันต้องอ่านว่าอะไรวะผมเรียกชินฉาวอะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันจะอ่านว่าอะไร <laughs> นั่นแหละเจ้าบอสจีนนั่นแหละ ครับผมก็ ประมาณนี้เนาะส่วนรายละเอียดการแข่งขันนะครับก็ย้ำกันอีกทีเนาะเพื่อนๆสามารถเข้าไป อ่านดูได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้ description นะครับผม เอาแหละต่อไปเรามาดูขั้นตอนการสมัครกันดีกว่าครับเพื่อนๆนี่นะคลิกลิงก์เข้าไปนะตรงนี้นะสมัครการแข่งขันปุ๊บปุ้งปุดุง อันนี้ก็คือเราก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับพอเข้ามานี่นะก็จะมีการย้ำรายละเอียดกันอีกทีนึงนะว่าแต่ละทีมต้องมีสมาชิกอะไรยังไง นี่ ลืมพูดถึงเรื่องของรางวัลเลยนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลของ รายการนี้เนาะก็ที่หนึ่งก็จะได้เป็นมือแล้วก็เงินรางวัล 30,000 บาทนะครับผมได้เปลี่ยนได้เนาะเป็นของเรียกว่าเป็นของแชมป์ซีซั่นนี้แล้วกันนะครับนี่นะเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยแค่สมัครเพื่อนๆก็แบบเนี่ย ขอให้เพื่อนๆ ติดทีมเนี่ยเพื่อนๆก็ได้เนี่ย แลกเปลี่ยน ไอเปลี่ยนแรเนี่ยต้อง20อันแล้วนะมาสมัครกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ทีมที่มีรายชื่อทีมตอนนี้ก็มีอยู่7ทีมนะ โอเคเอาแหละเรามาดูกันว่าวิธีการสมัครจะเป็นยังไงขั้นตอนการสมัครเป็นยังไงเนาะกดลงทะเบียนเข้าไปดูเลย ฮึบนี่ก็รูปทีมนะครับก็จะต้องไม่เป็นรูปที่เป็นอ่านกฎกันดีๆนะพวกที่เป็นรูปจากเกมรูปเชิงสัญลักษณ์การเมืองนะรูปบุคคลหรือรูปสิ่งเสพติดไม่เหมาะสมนะพวกอาวุธอะไรแบบเนี้ยไม่ได้นะครับเพื่อนๆเป็นรูปน่ารักน่ารักนะรูปแก๊งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผม นี่นะก็ใส่โลโก้แก๊งเข้าไปนะครับตั้งชื่อทีมชื่อย่อนะครับที่ใช้เรียกสื่อสารเนาะ อันนี้อย่างรูปนักแข่งก็เป็นรูปเรานะครับเอามาจากรูป Facebook IG Instagram อะไรก็เอาเข้ามาเลยนะที่แอคลงแอคสาวอ่ะชื่อตัวละครที่ใช้การแข่งขันนะครับก็เลือกไปเลยนะครับอย่างเช่นใน ID นี้มีตัวน้องนิวที่เวล50เกิน50ก็เลือกน้องนิวไปครับ อันนี้อ่ะเดี๋ยวดูลองใส่ นี่อ่ะ จึ๊บนี่ใส่เป็นนี่นะนิวลองเลือกดูนะนี่ก็ประมาณนี้นะ เนี่ยน้องนิวโลโก้ชื่อทีมน้องนิวชื่อย่อ NN อะไรก็ว่าไปแล้วก็ใส่รูปนะแอคทรงแอคสาวนะ อันเนี้ย อันนี้รูปนิว ลองใส่แอคทรงแอคสาวดูนี่ นี่นะนักแข่งแล้วก็ใส่ชื่อกรอกชื่อสกุลไปเลยนะครับผมสายเพื่อนๆเล่นสายอะไรอย่างเช่น boxing ก็เป็น street เนาะ เพื่อนๆเล่นฮับจิโดก็เป็น rush หรือว่าเพื่อนๆเล่นกังฟูซามูไรเอ้ยซามูไรอะไรกังฟูซูโม่ซิสเทมาก็เป็น special นะครับเป็นสายพิเศษเนาะแล้วก็กรอก ลิงก์ Facebook ข้อมูลติดต่อส่วนตัวนะครับแล้วก็กรอกรายละเอียดเพื่อนร่วมทีมทั้ง3คนนะครับแล้วก็ตัวสำรองนะครับให้เรียบร้อยเนาะกดเสร็จเพื่อนๆบันทึกไปนะครับผมก็จะเป็นการส่งข้อมูลให้กับทีมงานนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็รอทีมงาน นะครับ รับเนาะ รับเรื่องเนาะว่าจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ2 วันนะครับผม ก็จะประกาศสายการแข่งขันวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับรายการแข่งขัน Zone 4 Galaxy Horizon Neptune Wave นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับใครที่อยากจะเป็นนักแข่งนะครับก็ลองไปสมัครกันดูนะครับจะได้แบบเพิ่มความตื่นเต้นด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับทำของกันด้วยนะครับอ่านกติกาให้ดีๆนะก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของนิวด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันนะบ๊ายบาย ไปแล้วจู้